สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับพิชชามาแชร์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนวิธีการปรับบรัชไว้ใช้เองนะคะ ซึ่งอาจจะมีบรัชที่กำลังฮิตกันเลยนะคะใน ไอ จี ตอนนี้ก็จะมีบรัชก้อนเมฆนะคะ แล้วก็แบบหัวแบนนะคะ ซึ่งทุกคนสามารถปรับเอาไว้ใช้ได้เองง่ายๆเลยนะคะ เราก็มาดูวิธีทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดปิดตาไว้ก่อนนะ
Just my turn, but we can still have fun for
โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวจะทำบรัชหัวแบนก่อนนะคะ ที่เขาใช้แต่งรูปกันใน ไอ จี นะ ให้เรามาที่ตรงรูปแปลงสีนะคะ ทีนี้ก็มาที่ marker แบบแข็งนะ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งค่าใหม่
I never wanna
นี่นะคะ ก็คือให้มาเลือกที่มาปากกา marker แบบแข็งนะคะทีนี้ก็มาดูที่ตรงพื้นฐานนะคะ แล้วก็มีข้างบนมีพื้นฐาน มีเรือน มีรูปร่าง มีหยัก มีประเภท dynamic แล้วก็การตั้งค่าต่างๆนะคะ ให้มาที่ตรงรูปร่างนะคะ แล้วก็เลือกเป็นเลื่อนลงมานะคะ มันก็จะเจอเป็นแบบ marker นะเนี่ย ตอนแรกมันจะเป็นหัวปากกา marker แบบกลมๆใช่ไหมคะ ทีนี้ให้เรามาเลือกตรงที่มันเป็นหัวแบนๆเนี่ย ให้มาเลือกตรงรูปร่างนะคะ แล้วก็มาเลือกตรง marker นะคะ แค่นี้นะคะ มันก็จะเป็นหัว marker แบบแบนๆนะคะ อ่ะ เรามาลองเขียนดูนะ อ่ะ เดี๋ยวเลือกเพิ่ม layer ก่อน เนี่ย เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเลือกสีให้มันชัดนะคะเนี่ยมันก็จะเป็นหัวแบนๆแบบนี้นะคะ เราก็สามารถเขียนตัวหนังสือได้นะ เนี่ยก็จะประมาณนี้นะคะ เนี่ยก็จะได้ปากกาหัวแบนๆแบบนี้ออกมานะคะ อ่ะ อันนี้ก็จะได้แค่ปรับตรงที่มันเป็นรูปร่างนะคะ ก็จะได้ ถ้าสมมุติว่าเราอยากเอาไปใช้อีกครั้งต่อไปนะคะ เราก็สามารถกดบวกตรงตรงนี้นะคะ กดเครื่องหมายบวกเข้าไป มันก็จะเข้าไปอยู่ในตรงที่ปรับแต่งเองนะคะ เราก็กดโอเคเข้าไปนะ มันก็จะเข้ามาอยู่ในปรับแต่งเองของเรานะคะ ก็คือตัวนี้นะ เนี่ยล่าสุดเลยข้างล่าง เวลาเราเลือกใช้ครั้งต่อไป เราก็ไม่ต้องไปปรับแต่งอีกนะคะ เราก็มาเลือกตรงที่ปรับแต่งเองนะคะ มันก็จะมี ถ้าเป็นพื้นฐานมันก็จะเป็นทั่วไปนะคะ ทีนี้จะมาทำบรัชก้อนเมฆกันนะคะ ถ้าบรัชก้อนเมฆนะ มันจะมีแบบที่เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรก็คือเป็นแบบธรรมชาติแล้วก็เป็นแบบที่มันเท่ากันทุกอย่างนะคะ เอามาดูแบบธรรมชาติก่อนนะคะ อันดับแรกให้เรามาที่ปากกาตรงพื้นฐานนะคะ เมื่อกี้เราใช้เป็นปากกา marker แบบแข็งนะคะ เราปรับไปแล้ว ถ้าเราอยากกลับให้มันเป็นเหมือนเดิมนะคะ ให้เรามาที่ตั้งค่านะคะ แล้วก็ตั้งค่าใหม่ ตรงนี้มันก็คือจะกลับไปเป็นรูปร่างเดิมนะคะ ทีนี้เรามาดูตรง พื้นฐานเรือนรูปร่างเนาะ ทีนี้มาดูหยักนะคะ ทีนี้หยักให้เรามาปรับตรงหยักนะ เราอยากให้มันหยักเท่าไหร่ มันฟุ้งเท่าไหร่ดีนะคะ สัก เจ็ดสิบแปดสิบ ก็ได้นะคะ หรือว่า เจ็ดสิบห้า ก็ได้ แล้วก็ลองลองลองเขียนดูนะคะ มันไม่มีถูกไม่มีผิดนะ การปรับบรัชนะคะ เนี่ย มันก็จะเป็นฟุ้งๆเหมือนก้อนเมฆ ตัวนี้มันจะเป็นแบบธรรมชาตินิดนึงนะคะ ทุกคน เนี่ย จะประมาณนี้นะคะ เนี่ย ทีนี้ถ้าสมมติว่า ถ้าถ้าใครอยากจะได้เป็นแบบที่มันสามารถเติมสีได้ หรือว่าเป็นแบบ สองชั้นแบบนี้ เราก็มาเพิ่มตรงที่ประเภทนะคะ ตรงประเภทมันจะมีเดี่ยว มีน้ำ แล้วก็มีคู่ ถ้าเรากดเลือกคู่แบบนี้ มันก็จะมีสอง สองสี คือมีเส้นขอบแล้วก็สีข้างในนะคะ สามารถเติมสีได้นะ เราก็มาดูตรงสีส่วนหลักเนี่ย ข้างในมันเป็นสีขาว ถ้าเราอยากให้มันเป็นโปร่งแสงนะคะ เราก็สามารถเลื่อนตรงเนี้ย ความโปร่งแสงของสีได้นะคะ ถ้าไม่เลื่อนตรงเนี้ยมันข้างในมันก็จะเป็นตามสีที่เรา ต้องการเลยนะคะ สามารถเปลี่ยนได้นะ ถ้าสมมติว่าเราเป็นสีขาวนะ ก็ลองวาดดู เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ หรือถ้าเราอยากเป็นโปร่งใส เราก็มาเลือกตรงสีส่วนหลักตรงเนี้ย แล้วก็มาเลื่อนให้มันโปร่งใส เนี่ยเราก็ลองเขียนดู เนี่ยมันก็จะโปร่งใส ซึ่งเราสามารถเติมสีได้นะคะ เราก็มาที่ถังสี แล้วก็มาเลือกสีเข้าไป เนี่ย อันนี้มันเป็นพื้นตารางเนาะ เวลาเติมสีมันก็เลยไม่ชัด เดี๋ยวปิดตารางก่อนนะคะ
Really do commitment, trust me. Consider
ให้เป็นพื้นหลังขาวเนาะ อ่ะทีนี้ถ้าเราเติมสีเข้าไปแบบนี้ อ่ะมันก็จะได้สีแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือ อ่ะรูปแบบที่มันเป็นคู่นะ
Wanna play happy families with you, but I
เนี่ย
like having you.
ก็แล้วแต่ว่าเราจะเอาเป็นแบบเดี่ยวหรือว่าแบบคู่ก็ได้ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นฟุ้งๆแบบ ก้อนเมฆแบบธรรมชาตินะคะ ค่ะ โอเค ทีนี้เรามาดูแบบที่สามกันนะคะ ก็จะเป็นแบบก้อนเมฆ แต่ว่าหัวก้อนเมฆตรงนี้ บัตรมันจะเป็นแบบ แบบหยักที่มันคงที่เท่าๆกันนะคะ มันไม่ไม่เหมือนกับบัตรก้อนเมฆเมื่อกี้นะ ที่จะเป็นแบบเหมือนธรรมชาติ แต่ว่าแบบนี้มันจะเป็นแบบหยักคงที่นะคะ ก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็เข้ามาที่แปรงสีนะคะ แล้วก็มาเลือกตรงปากกาดิจิตอลนะคะ ที่มันอยู่ข้างล่างปากกา marker นะ มันก็จะเปลี่ยนประมาณนี้นะคะ ให้เรามาดูที่ตรงเรือนนะคะ ตรงเรือนให้เลื่อนตามนี้เลยนะคะ ก็จะมี ความหนาจุดเริ่มต้น หนึ่งร้อย ความหนาจุดสิ้นสุดก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความโปร่งใสเริ่มต้นกับสิ้นสุดก็เลือกเป็น สองร้อย นะคะ ทีนี้มาดูรูปร่างนะคะ รูปแบบของแปรงมันจะเป็นปากกาดิจิตอลนะคะ ทีนี้มาดูการเว้นระยะนะคะ จะเลือกการเว้นระยะสักประมาณ เจ็ดสิบ นะคะ ที่จะโอเค หรือว่าใครอยากจะลองปรับปรับดูแบบอื่นก็ได้นะคะ เนี่ยก็จะประมาณนี้นะคะ อ่ะตรงหยักนะคะ เราจะไม่ปรับหยักนะ เพราะว่าถ้าปรับหยักเนี่ยมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งที่มันเป็นแบบธรรมชาตินะคะ ทีนี้ อ่ะบางคนนะคะอยากได้อ่ะแบบคู่แล้วก็ทำแบบคู่แบบนี้นะคะ มันก็จะ มันก็จะเป็นแบบมีข้างในแล้วก็มีเส้นขอบนะคะ ทีเนี้ยขนาดเงาเราก็ดูว่าเราจะเอาเงามากเงาน้อยนะคะ เดี๋ยวลองลองเขียนดูนะ เนี่ยมันก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน เนี่ยแสดงว่าขอบตัวนี้เยอะไปเราก็มาปรับได้นะคะ ก็มาปรับขนาดเงาตรงนี้นะคะ แล้วก็ดูตัวอย่างข้างบนนะคะ อาจจะปรับเงาสัก สิบก็ได้นะคะ ลองเขียนดูก็ได้นะ เนี่ยก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นแบบแบบนี้นะคะ ก้อนเมฆตัวนี้มันจะเป็นแบบหยักที่มันเท่าๆกันนะคะ มันจะไม่ไม่เหมือนกับก้อนเมฆแบบแรกนะคะ ก็สามารถทำได้นะ แล้วก็ในการปรับ สีนะคะ ส่วนหลักเนี่ยก็ทำเหมือนกันนะคะ ก็จะมี ปรับสีตามที่เราอยากได้เลยนะคะ หรือว่าจะทำให้มันเป็นโปร่งแสงแล้วก็ เติมสีทีหลังก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่เราเลือกได้เลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราโอเคแล้วนะคะ เราก็กด บวกตรงตรงหน้าของแปรงนะคะ เพื่อจะ เข้าไปอยู่ในแปรงปรับแต่งเองนะคะ พอเรากดปุ๊บมันก็จะเข้ามาตรง แท็บปรับแต่งเองนะคะ ก็สามารถเลือกใช้ได้นะคะ มันก็จะอยู่ข้างล่างนะ อันนี้ก็เป็นวิธีการปรับบรัชเอาไว้ใช้นะคะ ก็จะมีตัวนี้นะคะ ปากกา marker ที่เรา เขียนไปนะ วันนี้ก็จะมีสามอย่างนะคะ ก็จะมีปากกา marker แบบหัวแบนนะคะ มี แบบก้อนเมฆที่เป็นแบบธรรมชาติธรรมชาติ แล้วก็แบบก้อนเมฆที่เป็นแบบที่มันคงที่นะคะ โอเค คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวพิชามาแชร์ก็จะมาแชร์เทคนิคดีๆอีกเช่นเคยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ